สวัสดีค่ะ ครูขิมนะคะ วันนี้ครูขิมจะมีข้อสังเกตในการทำข้อสอบ First Language Exam ที่น้องๆ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบหรืออาจจะทำผิดพลาดได้นะคะ มาฝากน้องๆ กันค่ะ ค่ะ อย่างที่หลายๆ คนก็ทราบอยู่แล้วเนาะ ว่าข้อสอบ First Language Exam เนี่ยเราจะมีข้อใหญ่ข้อหลักอยู่ข้อหนึ่งนะคะ ซึ่งในข้อหลักเนี่ยน้องๆ จะต้องเขียนค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ ในข้อหลักเนี้จะประกอบไปด้วย 3 bullet point ใช่ไหมที่น้องๆ ต้อง cover นะคะ 3 bullet point น้องๆ จะดูตัวอย่างได้จากตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งใน 3 bullet point เนี่ยน้องๆ จะต้องไปหา point จากใน passage เนาะหรือว่า text ที่เขาให้น้องๆ อ่านนะคะ หา point เรียงมาเลยค่ะทั้ง 3 point ที่เขาบอกตรงนี้นะคะ หลายๆ คนก็ใช้ไฮไลท์ไฮไลท์ไปเลยค่ะ แยก point แยกสีไปเลยนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาเขียน แต่ว่าหลายๆ คนอาจจะไม่ทราบหรือว่าอาจจะลืมไปหรืออาจจะไม่รู้หรือว่าตอนทำเนี่ยอาจจะไม่กล้าทำนะคะ ก็คือการจะเอา point point เดียวอะค่ะใน text นะคะมาตอบในหลาย ๆ bullet point จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้นะคะ แล้วก็มีหลายครั้งเลยด้วยที่คำตอบที่ใช้กับ point ที่1นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะนำมาตอบ point ที่ 3 ได้ด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เดี๋ยวครูขิมยกตัวอย่างเป็นใช้ข้อสอบชุดนี้นะคะ ชื่อ Crocodile Hunting จาก bullet point เมื่อกี้นะคะ เราลองเอามา list ไว้ข้างบนตรงนี้ว่ามี point เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ point ที่ 1 คือ safety นะคะ point ที่ 2 คือเกี่ยวกับ Jack Jack ซึ่งเป็น company like guide นะคะ เป็นตัวละครในเรื่องนะคะ แล้ว point ที่ 3 จะเป็น suggestion for the company เนาะ ในเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปทริปค่ะ เป็น hunting crocodile trip นะคะ ก็คือทริปที่ไปหาจระเข้ตอนกลางคืนนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้สิ่งที่เราจะต้องหาข้อมูลเอาไปเขียนก็จะมีในเรื่องความปลอดภัย เรื่องเกี่ยวกับไกด์ที่ชื่อแจ็ค แล้วก็ข้อแนะนำสำหรับบริษัททัวร์นะคะ ว่าควรที่จะ improve เรื่องอะไรบ้าง letter นี้จะเป็น letter of complaint นะคะ ก็คือจะต้องส่งจดหมายไปตำหนิเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อย่างเช่น point แรกนะคะ เดี๋ยวครูขิมจะยกตัวอย่าง เราจะใช้สีชมพูนะคะในการดู point ที่ 1 point ที่ 1 ตรงนี้เราจะมีอย่างเช่นใน paragraph แรกตรงนี้เราจะบอกว่าเราจะเจอข้อมูลที่บอกว่า the balance of our canoe difficult to maintain เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นเรื่อง safety ละ เพราะว่า balance of canoe เนี่ยค่ะ มันไม่ดี หมายความว่าอะไร มันสามเรือจะจมได้ถูกต้องไหมคะ หรือไม่ก็เกิดอุบัติเหตุได้นะ ซึ่งอาจจะไม่ปลอดภัยต่อการเจอสัตว์อย่างเช่น crocodiles ด้วยใช่ไหมคะ หรือว่าจระเข้เนาะ คราวนี้เราจะเห็นว่า ข้อนี้ค่ะ มันไม่ได้ใช้ตอบในข้อ safety ได้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ น้องๆสามารถที่จะเอาคำตอบตรงนี้ไปใส่ใน paragraph ที่น้องๆเขียนถึง safety แล้วน้องๆก็สามารถที่จะเอาคำตอบนี้ไปใส่ใน paragraph ที่ 3 ที่พูดถึง suggestion for the company ก็ได้ค่ะ ซึ่ง suggestion for the company นะคะ ซึ่งครูขิมจะใช้สีฟ้าเนี่ยเหมือนกับข้อที่ 3 ใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่าอะไรต้อง use better boats อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ better นี่ก็ได้แล้วก็ค่อยเอาไปอันนี้เราเป็นโน้ตสั้นๆนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอาไปขยายความตอนที่เราเอาไปเขียนก็ได้ค่ะลองอีกสักที่หนึ่งนะคะ safety อย่างเช่น without a life jacket ตรงนี้ใช่ไหมคะ การไปล่องเรือกลางคืนแล้วก็ไม่มี life jacket ก็ต้องเป็นอันตรายใช่ไหมคะ เพราะนั้นอยู่ในหัวข้อ safety สีชมพูเนาะแต่ว่าหัวข้อนี้ค่ะ สามารถที่จะpoint เรื่อง life jacket เนี่ย ก็ควรที่จะเอาไปเขียนในข้อ 3 ได้ถูกต้องไหมคะ แต่อันนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องโน้ตเนาะ เพราะว่าไม่มี life jacket เวลาเรา give suggestion เราก็แค่บอกว่า there should be a life jacket provided for customers อย่างเงี้ย ก็ได้เนาะนั้นเราเขียนแค่เลข 3 ไว้ก็ได้ค่ะ เพื่อบอกให้รู้ว่าเออใช้กับข้อ 3 ได้ด้วยนะ อย่างนี้นะคะอย่าง point ที่ 2 ใช่ไหมที่เราใช้เป็นสีเขียวไว้ตรงนี้ อย่างเช่นมี point หนึ่งที่มัน obvious เนาะอย่างเช่นแจ็คนะคะเขา murmured without interest อยู่ข้างล่างตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยที่บอกว่า Jack murmured without interest ตรงนี้จะเป็นพฤติกรรมของไกด์ที่ไม่ค่อยดีเนาะอะไรการตอบคำถามแบบพึมพำแบบไม่ค่อยมีความใส่ใจลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอาไป develop เป็น point ที่ 3 ได้นะคะ ก็คือใช้กับ point ที่ 3 ได้เช่นเดียวกัน ก็น้องๆอาจจะเอาไป develop บอกว่า เฮ้ย your guide should be re-educated or your guide should be retrained เนาะเอาไป train ใหม่ก็ได้เนาะหรือว่า that you should fire him อย่างนี้เลยก็ได้นะควรไล่ออกไปเลย แล้วก็ get a better new guide อย่างนี้ก็ได้เนาะแล้วไป develop ได้ใน point ที่ 3 ตามนี้นะคะ